สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ เลิกงามยามดีอีกแล้วนะคะชุดพร้อมนะคะสำหรับที่จะตัดหญ้านะคะหน้าฝนก็ดีแบบนี้นะคะทำให้พืชงามหญ้าก็งามด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะวันนี้ก็จะขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะส่งมาให้ด้วยนะคะในการตัดหญ้านะคะจะได้มีพลังนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะฝนตกชุกมากเลยนะคะทำให้หญ้าโตไวมากเลยนะคะสูงไวโตไวแทบจะ คุมต้นพืชของเราหมดแล้วนะคะเห็นไหมคะนี่ดูต้นมะนาวโตหนีไม่ทันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็ขอกำลังใจกันนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะสู้ต่อไปนะคะเดี๋ยวนะคะก็ขออนุญาตไปตัดหญ้าก่อนนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะขอกำลังใจกันค่ะ